สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากนะครับผมล่าสุดเมื่อคืนนะครับกลับมาถึงบ้านนะครับประมาณสามทุ่มนะครับก็เลยอธิษฐานบอกปู่ก่อนนอนนะครับผมมายกมือไหว้ปู่ปู่เอ้ยใกล้เลขออกก็เด้อวันที่หนึ่งสิงเอ้ยวันที่หนึ่งกันยา คันมันสิออกตัวใดก็ให้ปู่มาเข้าฝัน ปรากฏว่าปู่มาบอกอีหลีนะครับปู่มาบอกบนบอกล่างเลยนะครับงวดนี้นะครับสามตัวบน แล้วก็สองตัวล่างนะครับผมแต่ปูว่าแต่นะครับแต่ นะครับซื้อก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราดูน้ำกันซื้อมือใดนะครับผม ไอ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับหมู่บ้านก็ได้ยินข่าวดี เอฟ ซี ก็ได้กันนะครับผมทั้งสามตัวและสองตัวนะครับอันนี้ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมสำหรับทางช่องก็มาแบ่งปันนะครับสำหรับแนวทางความฝันนะครับผมก็แปลออกมาจากความฝันนะครับผมก็ เอฟ ซี ก็ได้โชคนำนะครับผมได้โชคด้วยก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้โชคดี ว่านี่ได้ยินข่าวว่าได้อยู่ประมาณล้านหนึ่งนะครับล้านกว่าบาทนะครับผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปซื้อตัวใดคือมาถึงคักถึกแน่แท้นะครับผมอ่ามื้อนี้ปู่ก็มาบอกอีกแล้วนะครับผม อ่านะครับผมสำหรับปู่นะครับปู่นี่ก็เป็นหยังคือว่าปู่นะครับเป็นเสียงผู้ชาย นะครับเพิ่นมาหายามใดก็คือว่า ก็เข้าของเพิ่นก็เลยเอิ้นเพิ่นปู่นะครับผมแต่ก็ที่ เคยเห็นนะครับก็คือผู้เฒ่าใส่ชุดขาวนะครับ ผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาหาแต่หลังๆนี่อาจจะบ่ค่อยเห็นเห็นบ่ค่อยชัดนะครับหรือว่าเพิ่น บ่ทันได้ให้เห็นคักนะครับผม สำหรับเมื่อคืนนะครับผมฝัน แล้วก็รู้สึกว่าหมาเห่าหมาหอนครับเมื่อคืนนะครับทั้งคืนเลยนะครับแทบไม่ได้นอน แอบถ่ายคลิปไว้พร้อมนะครับผมประมาณสักโอ้โห หอนยกหนึ่งนี่เห่ายกหนึ่งนี่ประมาณสักหนึ่งนาทีถึงสองนาที ก็ไล่แล้วก็เงียบไปแป๊บนึงก็แล่นไปหน้าบ้านเห่าอีกนะครับผม เดี๋ยวฟังนำกันนะครับผมสำหรับ แต่แต่ถ่ายถ่ายคลิปไว้น่าจะน่าจะบ่เห็นนี่ยังนะครับเมื่อคืนแต่ก่อนก่อนที่หมาเห่ากับฝัน ฝันว่าปู่มาหานะครับปู่มาบอกสามตัวนะครับสามตัวบนและสองตัวล่างนะครับเมื่อคืนนะครับอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งได้ครับเด้อเป็นเพียงแนวทางนะครับผม แล้วก็ ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปอ๋อเดี๋ยวจะแยกเดี๋ยวแยกเพราะว่ามือนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเป็นรัฐบาลไทยให้นะครับจะมีเลขสูตรนะครับชุดสูตรชุดสองตัวงวดที่แล้วนี้ได้ หลักหกมาหกเจ็ดนะครับมันออกเจ็ดหกนะครับผม จะมีสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับแยกล่างบนให้ชัดเจนนะครับงวดนี้ได้หลักสิบหลักหน่วยด้วยนะครับเดี๋ยวลุ้นด้วยกัน นะครับเมื่อคืนเนี่ยก็คัดจนดึกนะครับ <coughs> มาเข้าความฝันกันเลยนะครับผม ฝันว่าปู่มาหานะครับผม ปู่เพิ่นว่าว่า อยากได้สามตัวบ่เพิ่นว่า เอา แอดตอบจั่งใดบ่แอดก็ต้องว่าอยากได้นะครับอยากได้ปู่ก็เลยว่าจั่งซี้สิถือจั่งใดมันค่อยถือสามตัวก็เลยว่าจั่งซี้ ปู่ว่าตัวที่หลานน้อยให้ ให้เอาสามมาใส่ทั้งหน้าเด้อเพิ่นว่า ตัวที่หลานน้อยให้นะครับหลานน้อยให้ แล้วเอาสามมาใส่ทั้งหน้าเพิ่นว่าแล้วจะได้สามตัวเพิ่นว่าเอาแอดก็มานั่งคิด หลานน้อย หลานน้อยเป็นน้องข้าวปั้นหรือว่าเป็นน้องมิลินก็ว่าสิก็เลยคิดไปคิดมาเออน่าสิเป็นน้องมิลิน นะครับผมน่าสิเป็นน้องมิลินเพราะว่าน้องมิลินนี่น้อยสุดละนะครับผมถ้าอยากได้สามตัวให้เอาสามมาใส่ทั้งหน้า เลขอีหลานน้อยเลขเลขหลานน้อยอีหยังนี่ละเพิ่นว่า แล้วก็ล่างเพิ่นว่าแต่บ่บอกเวลา แอดก็บ่ได้ถามหมาเห่านะครับรู้สึกว่าเพิ่นเว้าจบเสร็จหมาเห่าแบบ แบบบ่หยุดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเอาคลิป ตอนมืดๆให้ลงให้เบิ่งนะครับไม่แน่อาจจะ ได้เห็นอีหยังยางผ่านหน้ากล้อง นะครับแบบเห่าแบบน่ากลัวเลย บ่กล้าออกไปเบิ่งนะครับผมไม่กล้าออกไปดูเลยนะครับบ่ฮู้ว่า มันก็ความเชื่อเนาะจักสิมาดีหรือสิมาบ่ดีเพราะว่ามันเห่าอยู่หน้าบ้าน เห่าอยู่หน้าบ้านตรงมืดๆข้างต้นไม้ใหญ่น่ะข้างต้นไม้พุ่มๆเห่าอยู่นั่นล่ะปกติถ้าเป็นพุ่มเป็นเทวาเป็นหยังเพิ่นต้องเข้ามาได้ แต่อันนี้น่าสิเป็นแนวอาจจะเป็นแนวบ่ดีก็ได้ที่แอดเชื่อ มันเข้ามาบ่ได้หมาก็เลยเห่าหมาก็หมาเหมือนหมาจะ แล่นไปกัดนะครับเหมือนหมาจะแล่นไปกัดแบบเห่าแบบ คือคนจอบมานี่ล่ะจังซี่ นะครับ สำหรับสามตัวนะครับคือสามแปดสี่นะครับผมสามแปดสี่ สามสี่แปดนะครับตัดออกมาก็จะเป็น สาม เดี๋ยวจะให้ดู สามแปด แปดสี่แล้วก็สามสี่นะครับตัวที่ตัดออกมาจากสามตัวนะครับแต่ปูว่าถ้าอยากได้สามตัวให้เอาสามใส่ด้านหน้าเลขอีหลานน้อยเลขหลานน้อย นะครับผม แล้วก็ล่างนะครับก่อนที่จะไป บอกมาสามชุดล่างนะครับผมฟังดีๆอันนี้คือล่างปูไหมากก็คือ หนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์เก้าอันนี้ล่างไม่บอกเวลา นะครับบอกบอกเวลานะครับผมแอดก็อยากได้อีกคือคือที่ว่าปูมาบอกเวลาอยู่นะครับผม บอกห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มนะครับอยากได้แบบนั้นล่ะมันค่อยสิได้ นะครับ ค่อยสิได้ เมื่อนี้ก็ว่าจะไปหาเบิงติดต่อเบิงสร้างนะครับหาสร้างมาเฮ็ดถ้ำนะครับ หาช่างมาทำถ้ำนะครับแต่บ่รู้ว่าจะได้อยู่ใด ก็ตามวาสนานะครับผม ตามวาสนาบุญ บุญมีบุญได้ส่ำใดวาสนาได้ส่ำใดก็สิได้ส่ำนั้นนะครับผมวาสนาดีก็สิได้สร้างที่ เฮ็ดงานใจเย็นปั้นได้งามนะครับถ้าวาสนาบ่ดีก็สิขึ้นลุดกะลาดคือว่าซั่นล่ะนะครับผมอาสำหรับตัวเลขนะครับผม ตัวเลขนะครับ ด้านล่างเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร เบอร์ติดต่อแอดมินนะครับ ช่องก้าพารวยนะครับ ผมติดต่อมาได้ นะครับสำหรับแนวทางให้ดูทางช่องนะครับ ผมดูทางช่องที่นำเสนอ นะครับ ผมสำหรับที่ไปที่มากก็ เว่าให้ละเอียดแล้วล่ะนะครับ ผม ฝันไม่ยาวแต่เล่าให้แบบชัดเจนอยู่นะครับ ชุดล่างนี้ปูไหมาแบบนี้นะครับ หรือว่าหรือว่าจะเป็นห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มไม่ได้ เพราะว่าปูไหรอบแรก หนึ่งแปด ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้าไม่แน่อาจจะออกออกตัวนี้ก่อน ออกตัวนี้ ต่อมาออกตัวนี้ ต่อมาออกตัวนี้นะครับผม แต่สามตัวปู่ให้ว่า ถ้าอยากถือสามตัว ให้เอาเลขล้านน้อย ประมาณนี้แหละ ให้ให้เอาสามไปใส่ด้านหน้าหรือว่า เลขสามตัวของน้องมิลิน หนึ่งกันยา หนึ่งกันยาหนึ่งกันยานี่แอดแปลของน้องมิลินไว้นะครับใครจะเดาเอาสามตัวใครจะเอาสามตัวมันแอดก็เอาได้นี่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  น้องมิลินนะครับผม น้องมิลินให้สี่แปด เงินสองเหรียญเงินบาทสองเหรียญดอกไม้หนึ่งดอก แอดแปลให้เมื่อนั้นก็คือหนึ่งแปดสี่อ่าหนึ่งสี่แปดหนึ่งแปดสี่นี่แหละแล้วก็สอง แปดสี่สองสี่แปดนี่แหละประมาณนี้แหละชุดสามตัวแต่เมื่อคืนนี่เขียนให้อีกสามแปดสี่เพราะว่า แปดสี่แปดมาหลักสิบสี่มาหลักหน่วยเด่นล่างนะครับเด่นล่างบ่แน่ละเลขสูตรตามสูตรนะบางเทียมันก็ขึ้นมันก็ลงนะครับ อันนี้แอดก็เลยว่าเอ้า ถามว่าล่างเข้ากับการบนไว้นํก็ได้นะครับผมเพื่อปูมาให้ นะครับสูตรมันก็มีหลุดมีเข้าเหมือนกันนะครับผมเลขสูตร เนี่ยนะครับผมสำหรับแนวทาง ของน้องข้าวปั้นนะครับน้องข้าวปั้นยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอน้อง พร้อมก่อนนะครับน้องเพิ่นค่าเล่นเพิ่นค่าย เขียนหนังสือเพิ่นอยู่นะครับผมถ้าน้องพร้อมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบแล้วก็จะมีข่าวแจ้งว่าแอดไมจะปล่อยตามเล่าเมื่อนี้นะครับปล่อยตามลาววันนี้ เพิ่นนั่งคิดแล้วแปลแล้วนะครับ ปูมาบอกตัวเดียวนะครับบ่ต้องไปคิดมากก็คล้ายๆว่าปูตีตะปูสองดอก นะครับปูตีตะปูสองดอก เอฟ ซี ก็ได้กันหลายนะครับในกลุ่มแต่แอดก็คือว่าแอดบ่ได้ตีให้การตีมันก็จะหลายนะครับผม มื้อนี้ก็ลุ้นนำกันว่าแอดใหม่จะแปลออกมาเป็นตัวใดนะครับแอดก็สิคอยแปลซอยนะครับผมได้ กี่ตัวกี่ชุดเดี๋ยวลุ้นด้วยกันงวดนี้เพิ่นว่าสิเน้นให้คักๆอยู่เพราะว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่า เหมือนคล้ายๆว่าปูสิมาให้สองตัวแล้วตอนนี้ นะครับผมบ่แน่ละเสริมดวงเศรษฐีมาแล้วเราอาจจะได้สี่ตัว เดี๋ยวรอลุ้นกันในคลิปว่าแอดใหม่จะปล่อยตัวไหนนะครับอย่าเว้าดังเอะดังไป นะครับผม ได้ปุ๊บเราก็ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็เอาไปพิจารณาดูได้เลยนะครับทางช่องเอามาแบ่งปันสำหรับแนวทางแนวทางความฝันนะครับ เป็นแค่แนวทางความฝันนะครับเอามาแปลไว้ให้นะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ เอฟ ซี ข้าวปั้นจะได้ตอนไหนครับ ตอนนี้บ่ เขียนเลยเอาเขียนเลยอย่าเพิ่งไปไหนน้องข้าวปั้นพร้อมแล้วนะครับปากกา เขียนตรงไหนเขียนตรงไหน
เขียน
เอาเขียนเลย
เขียนใกล้ๆมานี่แหละ
ใส่ใส่โอ้อยู่ดีๆกับความก็ต้องเบิ่งคลิปนะ อ้าวเอาแล้ววะนี่ โอ้ตัวบักใหญ่ อืม อืม เอา เออตัวบักใหญ่ครับผมตัวบักใหญ่เลย ถูกเลยไหมลูก
ถูกเลยถูกตอนนี้เลย
ถูก ถูกตอนนี้เลย
อืม
ป๊าดถูกตอนนี้เลยเห็นตอนไหน
เที่ยมันเขียนยังไง
ถูกตอนนี้นะครับผม
เที่ยมันเขียนจังไรพอ
เที่ยงมันต้องมีสระเอ
สระเอเขียน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาเขียนเที่ยงนะครับ
คือคือจังสี่บ่ คือคือเลขเอจังสี่บ่ จังสี่บ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือเลขยังไง
น้องให้หนึ่ง
สระเอ
หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับวันนี้หนึ่งเก้าเจ็ดตอนเที่ยงนะครับผมเอา เอฟ ซี ชอบก็พิจารณาดูได้ สองตัวเดี๋ยวตัดให้นะครับมีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับผมสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นก็ไม่ใช่เบานะครับบอกก็ออกเมื่อวานนี้เพิ่นไปสี่ยู จำนวน จำนวน เอฟ ซี ที่ ฝากไปเสริมดวงเศรษฐีนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งให้ทราบถ้าไปอีกรอบไหนนะครับผมอ่าน่าจะประมาณกลางเดือนหน้านะครับผม ชี้ให้สามหนึ่งออกสามหนึ่งจริงๆนะครับเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะครับน้องเพิ่นอาจจะมีในๆของเพิ่นอยู่นะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็พิจารณาดูได้นะครับสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิป